สวัสดีครับ ก็คราวนี้มาอยู่ในเรื่องของลำดับนะครับลำดับการหาลำดับถัดไปพูดง่ายๆส่วนคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกอนุกรมเรียกแบบไหนที่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้ เราก็ต้องดูความสัมพันธ์ของมันนะครับ ให้สังเกตความสัมพันธ์นิดนึง ที่ใกล้เคียงกันนะครับ 1 ไป 5 เพิ่มขึ้น 4 5 ไป 9 เพิ่มขึ้น 4 ก็คือบวก 4 นะครับ 9 บวก 4 ก็เป็น 13 ตัวถัดไปก็ต้องบวก 4 แต่โจทย์ไม่ได้ถามตัวถัดไปตรงนี้นะครับ โจทย์ถามตัวนี้ แล้วเราก็มองกลับขึ้นมา 93 ไปหา 110 ก็คือบวกเท่าไหร่ครับ บวก 17 110 ไปหา 127 ก็คือบวก 17 ตัวต่อไปก็ควรที่จะบวก 17 นะครับ 127 บวก 17 ก็จะเป็น 144 นะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ 144 ตอบข้อ คอควายครับ